เคยไหม ใจว้าวุ่นเหมือนน้ำในแก้วที่ถูกคนเขย่า ยิ่งพยายามสงบกลับยิ่งฟุ้งซ่าน อาตมาจะเล่าเรื่องของหลวงปู่ขาว อนาลโย พระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ครั้งหนึ่ง มีญาติโยมมาหาหลวงปู่ที่วัด ต่างทุกข์ร้อนด้วยปัญหาชีวิต บ้างก็เรื่องเงินทอง บ้างก็เรื่องครอบครัว หลวงปู่ท่านไม่ได้เทศน์ยาวเหยียด แต่ท่านชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ บอกว่า โยมทั้งหลาย ดูต้นไม้สิ รากของมันหยั่งลึกลงดิน จึงต้านทานลมพายุได้ฉันนั้น ใจของเราก็เช่นกัน ต้องมีรากแก้ว คือสติและปัญญา จึงจะมั่นคงไม่หวั่นไหวไปตามโลกธรรม หลวงปู่สอนว่า จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ การฝึกจิตก็คือการเจริญสติ รู้ลมหายใจเข้าออก รู้เท่าทันความคิดที่ผุดขึ้นมา เมื่อใจสงบจากภายใน ความวุ่นวายภายนอกก็ไม่อาจกระทบได้ ดังนั้นลองหยุดสักครู่แล้วหายใจเข้าลึกๆ สามครั้ง สังเกตลมที่กระทบริมฝีปาก สังเกตความรู้สึกในร่างกาย เพียงเท่านี้ใจก็เริ่มสงบลงได้บ้างแล้ว ความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ที่ใจของเราเอง แล้วโยมล่ะ วันนี้ได้พักใจจากความวุ่นวายแล้วหรือยัง โปรดติดตามตอนต่อไป